ทำไมสัตว์พวกนี้ถึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ฮะ แครี่เป็นเสืองั้นเหรอ ไมกี้เป็นเต่า บานาน่าคิดเป็นผึ้ง
ทำไมนายถึงแปลกใจนักล่ะ นายก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะเจเจ
อะไรนะ โอ้เดี๋ยวนะ ฉันเป็นเบลดนี่ ว้าว สุดยอดไปเลย ฉันบินได้ แล้วฉันก็โจมตีด้วยไฟได้ด้วย
เจ๋งเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เราอยู่ในแผนที่ที่มีบล็อกเดียวน่ะ งั้นถ้าเราทำลายบล็อกนี่ สุดยอด เราได้ไอเทมด้วย โอเคมาร่วมมือกัน และเอาชีวิตรอดในแผนที่ที่มีบล็อกเดียวนี่กันดีกว่า
ลุยกันเลยทุกคน
มาเริ่มด้วยการเก็บเสบียงกันก่อนดีกว่า ทำลายบล็อกนี่ไปเรื่อยๆนะ
ว้าว
ตอนที่เราทำลายมัน โอ้ไม้
หืม
เราหาไม้จากมันได้ด้วยแฮะ
ตอนนี้เราทำอะไรได้อีกหลายอย่างแล้ว
ขอบใจไมกี้
ได้เลย
เราสามารถใช้บล็อกนี่เพื่อหาไอเทมได้ไม่จำกัดเลย แล้วก็ใช้พวกมันเพื่อสร้างเกาะดีๆที่จะใช้ชีวิตอยู่
ใช่แล้ว มาทำให้มันยอดเยี่ยมกัน
หืม เดี๋ยวนะ มีหีบโผล่มาด้วย
มีอะไรอยู่ข้างในกันนะ
มาหาคำตอบกันเถอะ สาม สอง หนึ่ง เปิดละ ว้าว เยี่ยม
ฮะ
ดินเพียบเลยล่ะ
ว้าวเยี่ยมเลย
เก็บมันให้หมดเลย แล้วขยายพื้นที่กันดีกว่า
ฮะขยายมันกันเถอะ
ฉันบินได้น่ะ เพราะงั้นฉันเลยวางบล็อกได้ง่ายมาก
เหลือเชื่อไปเลยเจเจ
น่าจะพอแล้วนะ มันใหญ่ขึ้นเยอะเลย ขุดบล็อกนี่กันต่อดีกว่า
อยากรู้จังว่าจะได้อะไรต่อ
โอ้ ใช่แล้ว เพื่อให้ขุดเร็วขึ้น ฉันจะใช้แผ่นไม้เพื่อสร้างโต๊ะคราฟนะ จากนั้นฉันจะใช้โต๊ะคราฟเพื่อสร้างขวานและพลั่ว
ว้าว
แล้วเราก็จะได้ใช้พวกมันได้ โอ้ ฉันขุดได้เร็วขึ้นเยอะเลยล่ะ หืม
โอ้
หมูเกิดขึ้นมาเฉยเลยแฮะ
ไงเจ้าหมู
พวกสัตว์ก็สามารถเกิดได้ด้วยแฮะ
โอ้ใช่แล้วสุดยอด โอ้
หีบอีกแล้ว เราเปิดมันดีไหม
อือหือ
สาม สอง หนึ่ง เปิดละ โอ้ ต้นอ่อนและแอปเปิลเพียบเลย
วู้ฮู้
มาแบ่งแอปเปิลกันดีกว่า
ฉันดีใจจังที่เราได้อาหารมาแล้วอ้าวงอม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 อ้ำอร่อย
ฉันว่าเราน่าจะปลูกต้นอ่อนสักสองต้นนะ
อืม
ทีนี้เราก็จะไม่ขาดอาหารกันแล้ว
สุดยอด
มาขุดกันต่อดีกว่า
ฮะ
หืม โอ้ วัว
ว้าว
คราวนี้เราได้แกะมาแฮะ
หืมแกะเราได้สัตว์มาเต็มไปหมดเลย
โอ้ เดี๋ยวนะ ต้นไม้โตระหว่างที่เราขุดอยู่นะ
จริงด้วย
ฉันจะใช้ขวานเพื่อเก็บเกี่ยวมันนะ
ว้าว เจเจ
หืม
มีหีบเกิดขึ้นมา
จริงด้วยแฮะ
เราจะได้อะไรกันนะ
เปิดละ ว้าวว้าวมีแครอทเมล็ดแล้วก็ข้าวสาลีเต็มไปหมดเลย
อาหารเพียบเลยนะ
เราสามารถใช้อาหารนี่เพื่อล่อพวกสัตว์ไปรอบๆได้เราสร้างฟาร์มปศุสัตว์กันดีไหม
ความคิดดี
เราสร้างมันไว้ตรงนี้ได้ มาสร้างฟาร์มปศุสัตว์ใหญ่ๆกันดีกว่าเราจะได้เอาพวกสัตว์ใส่เข้าไปได้เยอะๆและทีนี้ ฉันจะถือแครอทไว้แบบนี้เพื่อล่อพวกหมูเข้ามาข้างใน ทีนี้มาขยายพันธุ์พวกมันกันดีกว่า
ว้าว
ถ้าเราเอาแครอทให้พวกมัน ทีนี้เราก็มีสามตัวแล้ว แล้วเราก็ยังมีข้าวสาลีด้วยงั้นมาใช้มันล่อวัวและแกะเข้ามาข้างในกันดีกว่า เรียบร้อย
วู้ฮู้สำเร็จแล้ว
ฮึมฟาร์มปศุสัตว์เสร็จแล้วล่ะ
รู้อะไรไหมเจเจ
ฮะ
เราได้มาแต่พวกสัตว์แล้วก็ไม่มีสัตว์ประหลาดด้วยสถานที่นี้สงบสุขมาก
มาหาวัสดุต่างๆแล้วทำให้ที่นี่ดีขึ้นกว่านี้กันดีกว่า
ลุยกันเลย โอ้
โอ้
โอ้หีบ
ลองดูหน่อยดีกว่า เปิดละ
ข้างในมีอะไรเหรอ
ของเพียบเลยละแอปเปิลไข่ต้นอ่อนแล้วก็ถังน้ำด้วย
เจ๋งเลย
มาสร้างแหล่งน้ำไม่จำกัดกันดีกว่า
ฮะ โอ้
ด้วยสิ่งนี้เราสามารถมีน้ำใช้ได้ไม่จำกัดเลยล่ะ
เยี่ยมไปเลย
งั้นตอนนี้ได้เวลาสร้างฟาร์มแล้วล่ะ
ใช่แล้ว
ก่อนอื่นฉันจะขุดตรงนี้ ฉันว่าน่าจะใหญ่พอแล้วนะ ต่อไปเราจะเทน้ำไว้ตรงนี้เพราะงั้นฉันจะปิดพื้นเอาไว้ก่อน แล้วก็เทน้ำไว้ตรงนี้
ว้าว
ทีนี้ก็มาพรวนดินรอบๆน้ำกันดีกว่า
ฉันช่วยนะ
ขอบใจไมกี้ ดูดีนะทีนี้ฉันว่าฉันสามารถปลูกเมล็ดข้าวสาลีและแครอทแล้วก็อย่างอื่นตรงนี้ได้แล้วล่ะ แบบนี้อาหารของเราก็ไม่มีทางขาดแคลนแล้ว และนั่นแหละฟาร์มของพวกเราล่ะ
วู้ฮู้
เอาละมาหาวัสดุเพิ่มกันดีกว่า
โอ้ อะไรเนี่ย
ฮะ
ฮะ
มันเปลี่ยนเป็น bedrock แล้วแฮะ
แต่เราทำลายมันไม่ได้นะแปลว่าเราหาวัสดุเพิ่มอีกไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ดูสิการนับถอยหลังเริ่มขึ้นแล้ว
ฮะ
มันบอกว่ากำลังอัปเกรด
มันหมายความว่าไงอะ
ฮะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ว้าวมันกลายเป็นหินไปแล้ว
โอ้โห
บล็อกนี่อัปเกรดแล้วล่ะ
วู้ฮู้
มาหาหินกันดีกว่า
ว้าวสุดยอดไปเลย
ใช่แล้ว ฮะเดี๋ยวนะถ่านหินนี่นา
เหลือเชื่อเลย
เราทำได้แล้วไมกี้ตอนนี้เราหาถ่านหินได้แล้ว
โอ้
ว้าวแล้วตอนนี้มันก็เปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วด้วย
ใช่แล้ว
แต่เพื่อให้ได้เหล็กมาเราต้องการอีเตอร์หินนะ
โอ้ความคิดดีนะ
ทีนี้เราก็หาแร่เหล็กได้แล้ว
สุดยอด ฮะ
เฮ้อ
เดี๋ยวโอ้ย
เดี๋ยวนะซอมบี้นี่นา
บ้านะ
ซอมบี้ก็เกิดได้ด้วยเหรอ
โอ้ย
แย่แล้ว
โอ้ยพอสักที
ไม่นะไม่นะ
โอ้ยเจ็บนะโอ้
ฟิว เราจัดการพวกมันได้แล้ว ไม่มีสัตว์ประหลาดเกิดก่อนที่มันจะอัปเกรดเพราะงั้นมันคงปลดล็อกพวกมันแน่เลย
บ้านะแต่ฉันนึกว่าเกาะของพวกเราจะสงบสุขซะอีก
ตอนนี้มาขุดกันอย่างระมัดระวังกันดีกว่า
ใช่แล้ว
หวังว่าจะไม่มีสัตว์ประหลาดเกิดอีกนะ หืมบางทีเราอาจจะได้อะไรดีๆก็ได้นะ
หืม
ฮะ โถ่เอ้ย
ฮะ
เยอะ
โอ้ย
บ้านะการระเบิดทำลายฟาร์มปศุสัตว์ของพวกเราไปแล้ว เราต้องล้อมรั้วให้เหมือนเดิมเรียบร้อย โอ้ใช่แล้ว
ฮะ
เราได้เหล็กมาแล้วเพราะงั้นหลอมมันดีไหมล่ะ
โอ้ดีเลย
ฉันจะคราฟเตาหลอมนะ
อืม
และฉันจะใส่แร่เหล็กและถ่านหินเข้าไป
ทีนี้เราก็อัปเกรดอุปกรณ์ของพวกเราได้แล้ว
เอาละมาขุดกันต่อดีกว่าเราต้องการเหล็กเพิ่มอีก
ขุดหาของกันไปเรื่อยๆนะ
โอ้
หืม
ฉันเจอหีบนะ่ะ
โอ้
มันกำลังเล่นเพลงด้วย
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เราอาจจะเจออะไรเจ๋งๆข้างในก็ได้นะ
แบบนั้นคงจะดีนะเนี่ย
มาดูกันดีกว่าเปิดละ
เป็นไงล่ะ
ว้าว ไอเทมเพียบเลยล่ะ เราเจอแจ็คพอตแล้วล่ะ
ว้าว
มีบล็อกทรายแล้วก็หินถังปลาสาหร่ายทะเล แล้วก็ของอื่นๆด้วย
ฉันชอบสาหร่ายทะเล
อืมโอ้ฉันรู้แล้ว
เอ๊ะ
มาสร้างบ้านให้เต่าไมกี้กันดีกว่า
จริงเหรอขอบคุณนะ
เราจะสร้างมันไว้ตรงนี้
โอ้
เริ่มจากขยายตรงนี้กันก่อนดีกว่า ต่อไปฉันจะสร้างกำแพงไว้รอบๆ จากนั้นก็ถมทรายลงไป
อืม
เอาละทีนี้ฉันจะเติมน้ำลงไป โอเคต่อไปฉันจะใส่ปลาลงไปละ แล้วก็ปลูกสาหร่ายทะเลลงไป ฮึมสุดท้ายฉันจะสร้างที่กระโดดน้ำให้นายนะ มันต้องเจ๋งแน่ๆเอาละบ้านของไมกี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดฉันมีสาหร่ายปะการังแล้วก็ปลาเพียบเลยว้าว
<laughs>
มันเป็นบ้านที่เยี่ยมที่สุดเลยขอบคุณนะเจเจ
มาเก็บเพิ่มกันอีกดีกว่า
โอ้
เราได้หีบมาน่ะ
เปิดมันเลย
ได้สิ
มีอะไรอยู่ข้างในเหรอ
ว้าว อันนี้ก็โชคดีเหมือนกันแฮะไม้เต็มไปหมดเลยล่ะ
ไม้เพียบเลยแฮะ
มีใบไม้ของต้นไม้ป่าดิบชื้นอยู่ในนี้ด้วยแม้กระทั่งประตูกลด้วย
อืม
เอาล่ะถ้างั้น ฉันรู้แล้ว มาใช้มันสร้างบ้านให้เสือแครี่กันเถอะ สร้างมันไว้ตรงนี้ดีกว่า เริ่มจากสร้างกำแพงกันก่อน
โอเค
โอ้ขอบใจนะทุกคน
ได้อยู่แล้ว
ฉันอยากสร้างทางเข้าไว้ตรงนี้เพราะงั้นฉันจะทำลายส่วนนี้ก่อน จากนั้นฉันว่าฉันจะใช้ประตูกลนะ ถ้าฉันติดมันไว้แบบนี้แล้วพลิกมันลงมา มันก็จะเป็นทางเข้าแล้วล่ะ
เข้าไปข้างในกันเถอะ
มาเพิ่มความรู้สึกให้เหมือนอยู่ในป่าด้วยการใส่ต้นไม้เข้าไปเยอะๆกันเถอะ
ได้เลย
เอาละ ว้าวมันเริ่มจะดูเหมือนป่าแล้วแฮะ มาสร้างที่สำหรับดื่มน้ำไว้ให้แครี่กันด้วยดีกว่า ฉันจะเทน้ำลงไปในนี้ เรียบร้อยแล้วล่ะ
เย้
บ้านของแครี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่มันเป็นที่ที่หรูหรามากสำหรับเสือแครี่
เอาละมาหาวัสดุเพิ่มกันอีกดีกว่า
ฮึ
ฮ่าเราไม่ได้หีบเลยแฮะ
โอ้
โอ้
ฮะ
นี่ไงล่ะ
มีหัวใจออกมาด้วยแฮะ
อืมต้องมีของดีๆอยู่ข้างในแน่เปิดละ
หืม
อะไรเนี่ย โอ้ต้นอ่อนเต็มไปหมดเลยแล้วก็ผงกระดูกด้วยแล้วก็รังผึ้งด้วยแฮะ
เราจะใช้พวกมันทำอะไรล่ะ
ฉันมีความคิดดีๆ มาใช้ของพวกนี้สร้างบ้านให้ผึ้งบานาน่าคิดกันดีกว่า
โอ้ใช่แล้ว
เอาละมาขยายส่วนนี้กันดีกว่า
ได้เลย เอาล่ะ
และทีนี้เราอยากสร้างต้นไม้สูงๆเพราะงั้นฉันจะปลูกต้นอ่อนสี่ต้นไว้ด้วยกัน
เยี่ยม
จากนั้นถ้าเราโรยผงกระดูกลงไป ต้นไม้ก็จะโตอย่างรวดเร็ว
สุดยอด
เราได้ต้นไม้สูงๆมาแล้วล่ะ
จริงด้วยแฮะ
ว้าว เอาละเรียบร้อย
โอ้ว้าว
มาสร้างบ้านของบานาน่าคิดไว้บนนี้กันดีกว่า ฉันจะสร้างทางเข้าไว้ตรงนี้ บานาน่าคิดเป็นผึ้งเพราะงั้นมาวางรังผึ้งไว้บนต้นไม้สูงๆกันดีกว่า โอเคข้างล่างนี้ด้วย แล้วก็ข้างใต้ด้วย ฮึมเอาละเพราะงั้นแล้วบ้านของบานาน่าคิดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดมันคือบ้านต้นไม้
ทีนี้ก็ทำลายมันอีกที หืม
ฮะ
อัปเกรดอีกแล้วเหรอ
อยากรู้จังว่าการอัปเกรดครั้งต่อไปคืออะไร
อืมมันเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ
มันจะเป็นยังไงนะ
ฉันก็อยากรู้
อืม
เอ่อแค่บล็อกดินเองแฮะ
ฮะ ใช่แล้ว
มีอะไรเปลี่ยนไปล่ะ
ฮะ
หืมเดี๋ยวนะเมื่อกี้หิมะนี่นาแล้วทีนี้ก็ทองเหรอ
ว้าว
เราเข้าถึงบล็อกใหม่ๆได้แล้ว
วู้ฮู้
แล้วนี่ก็หีบด้วย
มีอะไรอยู่ข้างในกันนะ
มาดูกันดีกว่า เปิดละ โอ้อันนี้ห่วยแฮะ
โธ่
แค่ต้นอ่อนน่ะ
ช่างเธอ
ฮะมีบล็อกน้ำแข็งด้วยเหรอ
โอ้
การอัปเกรดทำให้เราได้หิมะแล้วก็บล็อกน้ำแข็งแต่ว่า ฮะ
ฮะ
เยอะเดี๋ยวนะแย่แล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ไม่ไมกี้ตายแล้ว
เอ๊ะ บ้านะ
โอ้ยเจ็บนะโอ้ขอบคุณนะบานาน่าคิด โอ้ไม่สัตว์ประหลาดก็ได้รับการอัปเกรดด้วยแฮะ
ฮะ
เราต้องระวังให้มากๆนะ
นายพูดถูก
โอ้ฮะ
อะ
มีบางอย่างเกิดออกมาน่ะ
อะไรนะ
มันคือ จิ้งจอก
ฮะว้าว
จิ้งจอกนี่น่ารักชะมัดเลย โอ้บ้าน่ะจิ้งจอกกำลังกินไก่ของพวกเรา
ฮะฮะ
<laughs>
ไม่นะ
ฮะ
ขุดไปเรื่อยๆ โอ้
หีบ
หวังว่าคราวนี้จะได้เจอไอเทมดีๆนะ
พร้อมไหมเปิดละ ว้าวนี่มัน
โอ้
netherrack รั้วอิฐ netherrack แล้วก็ถังลาวาด้วย
โอ้ว้าว
ใช้พวกมันสร้างบ้านให้เบลดซึ่งก็คือฉันเองกันดีกว่า
ฮะความคิดดีนะเจเจ
ฉันจะสร้างบ้านไว้ที่ฝั่งนี้นะ
ได้เลย
โอ้ขอบคุณนะทีนี้เราก็สร้างบ้านของฉันได้แล้ว ฉันจะปลูกต้นไม้พิเศษพวกนี้ที่โตได้แค่ในเนเธอร์เท่านั้น โอเค ต่อไปมาสร้างกำแพงกันดีกว่า ฮึม ฉันจะล้อมรั้วไว้ตรงนี้สักหน่อย
นี่มันดูคุ้นมากเลยนะ
ตรงนี้มาใช้ถังลาวากันดีกว่า โอ้ขอบใจนะไมกี้
อืม
จากนั้นฉันจะใช้ความสามารถพิเศษ
ฮะ
เพื่อทำให้มันติดไฟ
สุดยอด โอ้
เอาละบ้านของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันดูเหมือนเนเธอร์เลยแฮะ
มาหาวัสดุกันต่อดีกว่า
โห
โอ้หีบ มาเปิดมันกันดีกว่า
อืม
เปิดละ
มีอะไรอยู่ข้างในล่ะ
ว้าว
โห
กรอบประตูมิติเอ็นแล้วก็ดวงตาแห่งเอนเดอร์เหรอ เหลือเชื่อเลย แบบนี้เราก็ไปยังมิติเอ็นได้แล้ว
สุดยอด
ฮึม เราทำทุกอย่างบนเกาะนี้เรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะงั้นได้เวลาที่เราจะไปมิติเอ็นและสังหารมังกรเอนเดอร์กันแล้ว
ใช่แล้ว มาร่วมมือกันสังหารมังกรเอนเดอร์กันเถอะ
สร้างประตูมิติเอ็นไว้ตรงนี้กันดีกว่า
อืม
โอเค ทีนี้ก็เติมดวงตาแห่งเอนเดอร์เข้าไปในช่อง เอาละประตูมิติเอ็นเปิดแล้ว ไปสังหารมังกรเอนเดอร์กันดีกว่า
ได้เลย
เราเข้ามาในมิติเอ็นแล้ว ในเมื่อฉันบินได้เพราะฉันเป็นเบลดฉันจะทำลายคริสตัลทั้งหมดเอง
สะดวกจังแฮะ
แบบนี้แหละ
สุดยอดเลย
ฉันสามารถทำลายพวกมันได้อย่างรวดเร็วด้วยไฟของฉัน
นายนี่สุดยอดไปเลยเจเจ
ฉันสามารถจัดการพวกมันทั้งหมดได้ในพริบตาเลย
บูยา
Yes ฉันทำลายพวกมันหมดแล้ว ทีนี้มังกรเอนเดอร์ก็ฟื้นฟูตัวเองไม่ได้แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วฉันก็จะใช้การโจมตีด้วยไฟของฉัน โอ้ เดี๋ยวนะ
ฮะ
มังกรเอนเดอร์เร็วมากเลยฮะ มันยากมากที่จะเล็งมันน่ะ ฮ่าฮ่าบานาน่าคิดกำลังโจมตีมันซึ่งซึ่งหน้าเลยแฮะ
เหลือเชื่อเลยเฮ้โอ้มังกรเอนเดอร์อยู่นี่แล้ว
โจมตี
เยี่ยม
ลุยกันเลย
พร้อมกันนะทุกคน
ดูสิ มันเริ่มอ่อนแอลงแล้ว
นี่แหละโอกาสของพวกเราล่ะ
จัดการมันเลย
เกือบแล้ว
โอเค
วู้ฮู้
พวกเราทำได้แล้ว พวกเราเอาชนะมังกรเอนเดอร์แล้ว
ถ้าชอบการผจญภัยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทาง Twitter Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวาเลย
ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันครั้งหน้า